การนั่งสมาธิภาวนามันไม่ยาก อย่างว่านั่งขัดสมาธิอย่างนี้แหละ ที่เราเห็นว่ายากนั้นก็เพราะจิตมันมายึดตัวถือตนยึดสักกายทิฏฐิยึดวิจิกิจฉา มากเกินไป คือยึดว่ามันแข้งของเราตาของอาแข้งขาก็เป็นของเรา ความจริงแล้ว ที่มันเจ็บมันปวดเพราะว่าจิตมันยึดถือ คนเราจิตมันยึดถือมากเท่าไรทุกข์มันก็มากเท่านั้น ถ้าเราภาวนาไปภาวนาไปจิตมันคลายจากความยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนออกไปได้มากน้อยเท่าไร จิตใจมันก็สบาย เพราะความไม่ยึดถือ ถ้ายึดถือมากก็ทุกข์มากยึดถือน้อยก็ทุกข์น้อยไม่ยึดถือเสียเลยได้เด็ดขาดก็เป็นพ้นทุกข์ หลักมันมีอย่างนั้น จึงให้นึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก การนึกถึงลมหายใจนี่มันเป็นเครื่องผูกมัดจิตใจไว้ในหลักลมหายใจ เมื่อพระพุทธเจ้าของเรานั่งภาวนาใต้ ร่มไม้โพธิ์นั้น พระองค์ภาวนาลมเข้าลมออกลมออกลมเข้าทุกลมนี่แหละ ไม่ได้นึกพุทโธเลยพระองค์นึกแต่ว่านี่เป็นลมเข้านี่เป็นลมออกนี่เป็นลมเย็นลมร้อนอะไรต่อมิอะไร พระองค์มีสติระลึกอยู่ในลมเข้าลมออก จนกระทั่งจิตใจจะคิดไปภายนอกไปที่อื่นไม่ไป ท่านก็มาอยู่ที่ลมเข้าลมออกลมออกลมเข้าอยู่ตลอดเวลา หนักเข้าพระองค์ก็นึกได้ไปถึงความตาย คนเราทุกคนเป็นเด็กก็ตามเป็นหนุ่มก็ตามผลที่สุดต้องตาย ไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ เมื่อมาระลึกถึงความตาย จนมองเห็นว่าพ้นความตายไม่ได้ จิตใจที่รู้เห็นอย่างนี้ก็จะเกิดความสลดสังเวชขึ้นมา ว่าตัวเรามีแต่ความลุ่มหลงมัวเมาเต็มกายเต็มใจตลอดเวลา หาเวลาว่างไม่ได้หาเวลาสงบจิตสงบใจนิดหน่อยก็ไม่ค่อยจะได้ จิตก็เรียกว่าสลดสังเวช บางคนจนถึงขั้นน้ำตาไหล สลดสังเวชตัวเองว่าเกิดมาเป็นทุกข์ตลอดกาล ยังจะมาลุ่มหลงมัวเมาต่อไปข้างหน้าไม่จบไม่สิ้น ผู้มารู้เข้าใจอย่างนี้ก็ตัดสินใจลงไป เรารีบเร่งภาวนา คำว่ารีบเร่งภาวนานั้นไม่ได้เร่งที่ไหน เร่งก็คือว่าให้มันไม่ให้หลงไม่ให้ลืมนั่น นึกพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกก็เอาให้มันได้ทุกลมหายใจเข้าออก สูดลมเข้าไปก็พุทโธ ลมออกมาก็พุทโธ สูดลมเข้าไปก็นึกเห็นว่าความตาย ลมหายใจออกมาก็นึกให้เห็นความตาย ความตายของชีวิตคนเรานั้นไม่มีใครจะไปทัดทานได้ ตัวเองก็บ่สามารถที่จะไปทัดทานได้ได้ คนโบราณท่านจึงตั้งชื่อให้ความตายนี่ว่า เป็นพญามัจจุราชคือความตาย พญามัจจุราชคือความตายนี้เรียกว่าใหญ่ที่สุดครอบโลกจักรวาล มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ในจักรวาลทั้งหลายล้วนแหล ตกอยู่ในอำนาจ ของพญามัจจุราชคือความตาย ไม่มีใครจะข้ามพ้นไปได้ ฉะนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจ นึกเจริญขึ้นมาเอาตั้งใจน้อยๆตั้งใจ บอกว่าให้หลับตาบ่ต้องลืมตา บ่ต้องต้วงต้องติง นิ่ง เหมือน เหมือนปลาย่างเขา ย่างไฟแห้ง มันบ่ต้วงบ่ติง นิ่งอยู่เหมือนพระพุทธรูป ทั้งมันใครจะว่าอะไรเราไม่ฟัง ใครจะไปจะมาเราไม่ดู หูเราจะฟังธรรม พุทโธพุทโธในใจทุกลมหายใจเข้าออก ให้ใจมันนิ่ง ลงไป ให้ใจสบายใจมันยุกยิกยุกยิกมันไม่สบายแล้ว เฉย ที่นั่งของเราทุกคนนั่งนี่เรียกว่าหินอ่อนปูไว้ หินอ่อนก็คือว่าหิน หินมันหนักแน่น มันไม่หวั่นไหว ข้างๆซ้ายขวาที่เรานั่งนี่ก็เป็นหิน เป็น เป็นมะผา เป็นหิน มันบด ดิ้นรนวุ่นวายเหมือนเณรน้อย อันนั้นให้เฉยมือก็เอาทับกันไว้ เอามือขวาทับมือซ้าย ไว้ให้มันแน่นอน ตาก็ไม่ต้องดูหูไม่ต้องไปฟังอย่างอื่น ฟังเสียงเทศเสียงธรรม ฟังภาวนาพุทโธพุทโธในใจของตัวเอง เมื่อนึกเมื่อเจริญอย่างนี้จิตใจจะได้สุขสบาย สุขกายสบายใจ เยือกเย็นภายใน พระพุทธเจ้านั้น ความจริงไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ที่ใจเราทุกคน เมื่อใจเราทุกคนตั้งใจนึกตั้งใจเจริญจริงๆ ไม่ให้ขาดระยะ คุณพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ในพุทธศาสนา เมื่อเราตั้งใจคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ก็มาช่วยปกปักรักษา ตุ้มห่มเหมือนเราห่มผ้าอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นเราต้องตั้งใจเสียก่อน คุณพระจึงจะมาภายหลัง ถ้าเราไม่ตั้งใจ ปล่อยปละละเลยไป บ่มีสติ ขาดสติ ไม่ได้ ต้องมีสติ ปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ในตัวเราทุกคนนี่แหละแล้วเป็น สติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม รูปนามกายใจอันนี้แหละ ทำความรู้สึกอยู่ในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ พุทโธพุทโธอยู่ในใจทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ให้จิตใจแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล ความหลงไหลมัวเมาคิดไปภายนอกนั้นเป็นอวิชชาความไม่รู้หรือว่าความไม่ตั้งอกตั้งใจ ถ้าตั้งใจลงไปจริงๆแล้วใจนี่มันจะแน่ว เหมือนมีอะไรมัดไว้ เหมือนเชือกมัดไว้อย่างนั้นพุทโธพุทโธมัดจิตใจไว้ เมื่อพุทโธคุณพระพุทธเจ้ามัดใจของเราอยู่ได้แล้วสบาย นั่งที่ไหนก็สบายยืนที่ไหนภาวนาก็สบาย เดินไปไหนมาไหนภาวนาก็สบาย นอนยังไม่หลับภาวนาพุทโธอยู่ใจก็สบาย หลับไปก็ฝันดีไม่ฝันร้ายเพราะใจภาวนา ใจภาวนาพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกนี้ เป็นความสุขสงบ ในทางพุทธศาสนา เป็นมามีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า ได้มานั่งภาวนาต้นไม้โพ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็ไม่นิ่งนอนใจสอนญาติสอนโยมสอนภิกษุสามเณร สอนผ้าขาวนางชีภิกษุณีทั่วไป แล้วก็ยังสอนเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ ในโลกนี้ได้ทุก ทั่วหน้า เมื่อพระองค์สั่งสอนมากเข้ามากเข้า เขาบำเพ็ญภาวนาไปก็ย่อมได้บรรลุคุณธรรมในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไปละกิเลสให้ มนุษย์และเทวดา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้แจงแสดง ให้มนุษย์คนเรารู้จักว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์เกิดมาต้องมีความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ ชราความแก่เป็นทุกข์เมื่อเกิดมาแล้วมันก็แก่ชราอย่างนี้อย่างนี้ พยาธิความเจ็บไข้เป็นทุกข์ก็คือว่าเมื่อเจ็บไข้แล้วมันก็มีความทุกข์ในกาย ใจไม่คิดไปที่ไหนใจก็มองเห็น ว่า ในโลกในนามในตัวตนคนเราทุกคน เต็มไปด้วยกองทุกข์ ยังไม่พ้นทุกข์ได้เมื่อใดก็มีแต่ทุกข์อย่างนี้แหละ จงตั้งสติขึ้นมาระลึกว่าใจของเรา ที่แท้จริงนั้น มันมีอยู่ในตัวในใจของเรานี่แหละ ความจริงใจไม่ได้ไปที่ไหน ที่เราว่าใจคิดไปโน่นไปนี่อันนั้นใจกิเลส ใจกิเลสความโกรธ เมื่อมันโกรธให้ใครมันก็คิดไปอย่างนั้นเองแหละ ใจกิเลสความโลภ เมื่อมันคิดฟุ้งซ่านไปก็โลภะจิตไม่มีที่พอ วุ่นวายอยู่ตลอดกาล แต่นั้นให้เราตั้งอกตั้งใจ ยังเจตนาในใจของตัวเอง ให้แน่วแน่มั่นคงอย่าให้มันหลงไหลออกไปภายนอก ในโลกนี้ไม่ใช่โลกเขามาหลง จิตของคนเรามันหลงโลก โลกทั้งหมดก็คือว่าตาเห็นรูป รูปรูปนั่นแหละ จิตมันหลง รูปดีก็ยินดีพอใจอยากได้ รูปขี้ไล่ขี้เหร่ก็เรียกว่าเกลียดชังไม่ต้องการ เห็น อันนี้เป็นเรื่องของกิเลส ให้ภาวนารวมจิตรวมใจเข้าไปจนมันสูงกว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เรียกว่าบน อยู่บนสูงคือใจมันสูงกว่ากิเลส ความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงไม่เข้ามาอยู่ในหัวใจของเราก็เรียกว่าใจมันสูง ใจภาวนามันสูงส่ง ให้นั้นเราทุกคนให้พากันตั้งใจ ไม่เหลือวิสัยที่ ผู้มีความเพียร ผู้มีความเพียรย่อมเป็นไปได้ มีพุทธภาษิตคำหนึ่งว่า วิริเยนะทุกขัตมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร คือคนเราถ้ามีความเพียรความหมั่นความขยันไม่ทอดทุละ ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก ให้ได้ทุกอิริยาบถยืนก็ภาวนาพุทโธได้เดินก็ภาวนาพุทโธได้ นั่งก็ภาวนาพุทโธได้ นอนก็ภาวนาพุทโธได้ไม่เผลอไม่ขาดสติมีสติสัมปชัญญะ อันนี้แหละมันจะพาให้จิตใจเราสงบตั้งมั่นได้ไม่ต้องสงสัย รีบนึกรีบเจริญพุทโธอยู่ในตัวในใจนี่ธัมโมก็อยู่นี่สังโฆก็อยู่นี่ พุทโธพุทโธในใจเราได้ยินว่าพุทโธตรงไหนก็รวมใจไปอยู่ที่นี่แหละ รวมเข้ามาสงบเข้ามา ไม่ให้จิตใจว่าเววิตกวิจารพุ่งซ่านรำคาญไปที่อื่น ให้จิตใจมาอยู่ในเนื้อในตัวในกายวาจาจิตของเราเอง เมื่อมารวมมาสงบอยู่ภายในกายวาจาจิตพุทโธอยู่ภายในอย่างนี้ได้แล้ว อยู่ที่นี่ก็สบายไปที่อื่นก็สบายคือภาวนามันสงบตั้งมั่นลงไป ใจตั้งมั่นลงไปได้มีความสุขมีความสบายความทุกข์เล็กๆน้อยๆก็ไม่มี ทุกข์ใหญ่ขนาดไหนมันเกิดมีขึ้นเมื่อใดเวลาใด ใจที่ภาวนาตั้งมั่นลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวแล้วแก้ได้หมด คือไม่ให้จิตใจไปผูกไปยึดไปถือไว้ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ร่างกายตัวตนคนเรานี้มีอาการสามสิบสอง มาปรุงแต่งรวมกันเข้า ก็ให้ชื่อว่าเป็นรูปร่างของมนุษย์ รูปร่างมนุษย์นี้ มันก็ไม่นาน เกิดมาแล้วก็เจริญขึ้นเจริญหมดขีดแล้วก็ชำรุดทรุดโทรม ผลที่สุด ร่างกายสังขารของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ย่อมมีความแตกดับเป็นไปตามธรรมดาอย่างนี้เอง แต่ถ้าใจเราไม่รู้ไม่เข้าใจดี จิตใจก็มาเป็นทุกข์เป็นร้อน ถ้าจิตใจเข้าใจดีแล้วไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนกับรูปขันธ์ รูปขันธ์ร่างกายขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งอันนี้นั้น มันเป็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของตัวตนอันนี้ เกิดมาแล้วมันเป็นไปต่างๆนานาซึ่งสิ่งที่เราไม่ต้องการมันก็ได้ อย่างว่าเกิดมาทีแรก ผมอยู่บนศีรษะ เมื่อเด็กก็เรียกว่าผมดำ เมื่อแก่ชรามาแล้วผมก็ ไม่ดำละ ขาวไป เป็นเหลาเป็นแซมเหลาไปผลที่สุดก็ขาวหมดไม่เหลือ อันนี้คือว่ามันแสดงความแก่ความชราให้ปรากฏการ ให้จิตใจจะได้มานึกเอากรรมฐานทั้งหมดแหละ มาสอนใจของเราให้มีสติว่าเราแก่ไปทุกวันทุกวัน ในขณะที่มันแก่ไปทุกวันทุกวันมันก็แสดงความ ไม่มั่นคงถาวรแสดงว่ามันต้องแตกต้องตายแน่ๆคนเราสมัยนี้เกิดมาอายุไม่ค่อยถึงร้อยปีก็ตายไปเสียก่อนแล้ว ก็เพราะว่าสังขารทั้งหลายมันมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้เอง อย่าได้พากันท้อแท้อ่อนแอให้รีบเร่งภาวนามันข้ามกิเลสความโกรธไป ข้ามกิเลสความโลภความอยากได้ไปข้ามกิเลสความหลงไป เมื่อจิตใจมันข้ามพ้นไปได้แล้วจิตใจก็สบายไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไปตามกิเลส เรียกว่าอยู่เหนือกิเลสอยู่สูงกว่ากิเลส เพราะภาวนาพุทโธนี่เอง ให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาพุทโธนั่งขัดสมาธิได้ทุกวันทุกคืน ไม่ว่าอายุสังขารจะอยู่ยืนนานไปเท่าไรก็ตาม ให้เราตั้งใจว่ายังมีชีวิตลมหายใจอยู่ ข้าพเจ้าจะภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบคุณงามความดี ให้บังเกิดมีขึ้นในใจของเราให้พร้อมมูลบริบูรณ์อยู่ ฉะนั้นให้พากันดูกายดูใจของตัวเอง ว่าเกิดขึ้นมาแล้วมันเที่ยงแท้แน่นอนที่ไหน ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน บางคนก็ ตาไม่ดีบางคนก็หูไม่ดีบางคนก็ปากไม่ดี บางคนก็เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายสังขารอันนี้ จึงชื่อว่ามันเป็นโลกทุกข์โลกลำบากอยู่ เราอย่ามาลุ่มหลงเพลิดเพลินอยู่ในโลกนี้ จงทำใจของตัวเองให้มีความสงบตั้งมั่นภาวนาได้ทุกเวลา นั่งนอนยืนเดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาในใจของตนได้ทุกเวลา อันนี้ให้ถือว่าเป็นข้อวัดปฏิบัติอันเยี่ยมยอดในทางพุทธศาสนา เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
ท่านนั่งสมาธิภาวนานั้นท่านยืดตัวให้กลง ไม่เหมือนคนเรา คนเรานี่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อย กลัวเมื่อยกลัวหิว นั่งยืดตัวให้เต็มที่ได้น้อยหนึ่งก็ ยอบลงมา พระพุทธเจ้ามันเหมือนกับพระพุทธรูปก็ว่าได้ แต่ท่านก็ไม่นานถึงแข่งพระพุทธรูปท่านรู้ นั่งที่แรกก็เรียกว่าตั้งตัวกลง ถ้าเราฟังแต่ว่าตั้งตัวกลงนั้นถ้าบ่ยืดเต็มที่กระดูกสันหลังมันไม่ซื่อ เดี๋ยวมันก็อ่อนลงมา ถ้ายืดขึ้นเต็มที่กระดูกสันหลังมันกลง นั่งได้นาน คนที่เจ็บหลังปวดเอวคือว่าชอบนั่งสบายมันกอมมัน เหมือนคนเฒ่าหลังกอม ความจริงคนขนาดอยู่ใต้ห้าสิบลงมาหรือหกสิบนี่ก็ยังยืดตัวได้อยู่ ถ้าเรานึกถึงสภาพกระดูกสันหลังไม่ใช่มันเป็นกระดูกเดียวมันหลายกระดูก อัฐิกังกระดูกสามร้อยท่อน <coughs> แต่เวลานั่งเราใส่กระดูกสันหลัง ตั้งให้กลงยืดให้เต็มตัว ให้จิตใจปล่อยวางความ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย เวลานั่งภาวนาให้ถือว่า ตัวเราสบายที่สุด ร่างกายสบายที่สุดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันมีอยู่ ก็อย่าไปยึดถือ ว่าเราเป็นโรคอย่างนั้นเราเป็นโรคอย่างนี้ ตัวเราของเรานี้เป็นเรื่องกิเลสเป็นเรื่องมาร สังขารมารกิเลสมาร ขันธมาร เทวบุตรมารเทวบุตรมารเนี่ยคือว่ามารตัวชอบสบาย เทวบุตรเทวดาไม่ได้ทำไร่ทำนาเหมือนมนุษย์มันอยู่สบาย เวลานั่งภาวนากันหลังกองลงนั่นแหละเทวบุตรมารเข้าครอบงำ ยืดนะมันเส้นกลง ถ้าเราตั้งให้กลงตั้งกระดูกสันหลังให้กลงแล้วมันก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย สบาย ถ้าเราก้มลงกองลงเท่าไหร่มันก็เรียกว่า กระดูกไม่ตรงกันมันมีแต่จะเจ็บ เราตั้งของก็เหมือนกันถ้าตั้งของไม่ตรงเดี๋ยวก็ล้ม ผู้นั่งพาภาวนานั่งไม่ตรงมันง่วงนอน เลือดลมเดินไม่สะดวก นั่งให้ตรงเหมือนพระเจ้าทองเหมือนพระพุทธรูป ทีนี้ถ้าว่าถึงว่าพระพุทธรูป มารกิเลสตัวหนึ่งมันก็แทรกขึ้นมาแล้วบอกว่าอันนั้นพระทองนั่งเท่าไรก็ได้ ตัวนั้นล่ะคือว่ามารตัวหนึ่ง นั่งกลงไม่ค่อยได้ คำว่ามารคำว่ากิเลสนี่ไม่ใช่เราจะรู้หน้าตามันได้ง่ายๆถ้าเราไม่ทำ เล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่ามันไปสู่ความมาก <coughs> อุชงกายังปณิธายะท่าน นั่งตั้งตากายให้กลง ปริพุนสติ มีสติอยู่ที่หน้า คำว่ามีสติอยู่ที่หน้าใจดวงหนึ่งก็มาระลึกว่าเราวางหน้าตาของเราดีหรือไม่ ดู ดูในใจไม่ต้องมืนตาดูดอกหน้าตัวเจ้าของ เพราะใจมันอยู่ในตัวนี้ไม่ได้ไปที่ไหน เราก็มาเพ่งมองดูตัวของเรานั่งตรงดีหรือไม่ วางหน้าตา เป็นปกติหรือไม่ ปริพุนชติมีสติเฉพาะหน้า ดีหรือไม่